ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแตกแจกรหัส rov นะครับ นี่ครับ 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 ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูที่ฮีโร่บ้างดีกว่า ดูแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ใครอยากได้กดไลค์ก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ นี่ครับ ดูไม่ทันก็เดี๋ยวย้อนกลับให้นะครับ เดี๋ยวผมกดจากตรงนี้ดูให้แบบนึง นี่ครับ
Sit back and watch the fireworks.
นี่ครับ มวยไทยนะครับ ทีนี้ วาเลนติโนมีหมดเลยนะครับ แต่ไม่มี skin นี้ skin เดียวนะครับ นี่ นี่มีแค่สอง skin นะครับ
As gentle as the forest.
นี่ครับ นี่นี่เห็นไหมครับ อยากได้กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับ ขอปิดคลิปนะครับ